สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็ วันนี้มีเรื่อง มาเล่าฮะอยากเล่ามากเรื่องนี้ อ่า เรื่องร้อนๆนะที่ว่ามีอ่า ศาล รัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งนะฮะ ออกมาพูดในที่สาธารณะฮะพูดที่ไหนไม่รู้นะ แต่ว่าพูดแล้วฟังแล้วก็ เกิดผลกระทบมากมายในวงการเมืองบ้านเรานะฮะ มากมายมากเพราะว่าคำว่าตุลาการศาลเนี่ย มันต้องมีความยุติธรรม ความเที่ยงธรรมนะฮะ ก็เหมือนกับพระอ่ะเขาจะเอาท่านไว้ที่สูงอะนะ เออไว้ให้กราบให้ไหว้เป็นที่สักการะเอาง่ายมี มีอภินิหารเยอะแยะอืมประมาณนั้นแต่ว่าท่านเนี่ย ผมไม่เอ่ยนามนะ มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหนึ่งท่านออกมาพูดในที่สาธารณะ ในเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลที่ผ่านมานะแกก็พูดส่อเสียดพูด อคติขี้เต็มกระบาลสรุปง่ายๆว่าก็พูดว่าเอ้ย คุณน่ะ ต้องมาขอบคุณผมนี่ที่ผมยุบพรรคคุณน่ะทำให้คุณน่ะได้เงินตั้งยี่สิบล้านประมาณนู้นนู่นนี่นั่นไป ไปหาฟังเอาเองนะว่าเขาพูดอะไรไว้บ้างนะฮะ ผมก็ไม่อยากตอกย้ำอ่ะมันเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมอย่างแรงมากที่สุดในโลกนะฮะ <coughs> เป็นการใช้ ความคิดที่อคติส่อเสียด เหยียบหยามดูหมิ่นอย่างร้ายแรงเพราะว่าการตัดสินยุบพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกมา เยอะๆขนาดนี้ ด้วยข้อหา ที่ไม่เป็นธรรม ข้อหาล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ล้มล้าง มันไม่ make sense นะเพราะว่าเขาจะล้มล้างได้ไงวะ เขาแค่เสนอแก้กฎหมายกฎหมายเดียวนะฮะ เสนอแก้กฎหมายแค่นั้นเองมันก็เป็นหน้าที่ของสสทุกพรรคอยู่แล้ว หน้าที่สสคือเสนอแก้กฎหมายอันไหนเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็เข้าไปในสภาส่วนจะผ่านไม่ผ่านมันอยู่ที่สภานะฮะ อยู่ที่สภาไม่ใช่อยู่ที่คนยื่นไม่ใช่อยู่ที่คนเสนอญัตติแก้ แก้ไขกฎหมายนะอันนี้ก็ไปไปกล่าวหาเขาว่าเฮ้ยมึงเสนอแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมึงจะล้มล้างการปกครอง ต้องตัดสิทธิ์ ถึงกับยุบพรรคเขานะพอยุบพรรคเขาปุ๊บเอาละเขาก็หมดสภาพการเป็นสสทั้งพรรคแล้วก็ ต้องหาที่อยู่ใหม่ภายในหกสิบวันก็วุ่นวายหมดนะน่าจะรู้นะขี้เกียจเราเอาง่ายว่ายุบพรรคเขาโดยไม่เป็นธรรมอ่ะเพราะว่า หน้าที่สสอยู่แล้วเรื่องเสนอกฎหมายเนี่ยเออเข้าไปจะผ่านไม่ผ่านยังไม่รู้เลยจะรับไม่รับยังไม่รู้เลยนี่ไปกล่าวหาเขาว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นมุข ทำตัวไปประกันคนเนี้ยอย่างสสก้าวไกลเขาเนี่ยเอ่ยนามเนี่ยไปประกันตัวเด็กๆประกันตัวพวกสามกีบสามนิ้วเนี่ยก็หาว่าเขา ไปสนับสนุนไอ้พวกล้มเจ้าสนับสนุนพวก สามกีบอืมกล่าวหาเขาจริงๆมันเป็นสิทธิครับส่วนบุคคลด้วยซ้ำไปของการที่เราจะไปประกันตัวใครเนี่ย ในนามว่าเขาเป็นแฟนคลับเราหรือเขาเป็นเป็นประชาชนเนี่ยเราไปช่วยประกันตัวเขาเนี่ยมันก็เป็นสิทธิโดยชอบธรรมทางกฎหมายมันไม่ผิดนะไม่ผิดแล้วคุณคุณก็ไปกล่าวหาเขาว่าเนี่ย มึงล้มล้างการปกครองเออโน่นนี่นั่น ระบบกล่าวหาครับเยอะแยะหมดขี้เกียจเราฮะจริงๆก็เนี่ย ก็ต้องขอบคุณพี่อดิศรนะยื่นญัตติด่วนโดยใช้วาจาแล้วก็ มีหัวหน้าพรรค ประชาชนนะพรรคใหม่ คุณเท้งก็ยื่น ก็ก็เลยมีญัตติด่วนนะฮะการ การมาพูดในสภาเรื่อง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านนี้นะผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะฮะ เนี่ยแหละไปพูดส่อเสียดเนี่ย มันไม่เป็นธรรมฮะไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่เหมาะสมก็ท่านต้องโดน ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงตอนนี้ต้องตรวจสอบฮะ นะฮะท่านน่ะตรวจสอบคนอื่นในเรื่องจริยธรรม สั่งยุบพรรคเขาสั่งถอดถอนเขาจากเป็นสสถ้าผิดจริยธรรม ทางการเมืองเนี่ย โทษประหารชีวิตครับเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตเหมือนคุณปรีนาเห็นไหมปรีนาก็โดน อ่า ห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตนะครับเดี๋ยวจะโดนอีกคือสี่สี่สสก้าวไกลจะโดนแน่นอนเพราะว่าเขาก็ไปกล่าวหาแล้วว่าผิดจริยธรรม ที่ว่าไปเซ็นเซ็นรับรองญัตติแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผิด แน่นอนฮะโดนแน่นอนสี่สี่ท่านเนี่ยผมไม่ได้แช่งนะโดนแน่นอนเขาตั้งธงไว้แล้ว สรุปว่าเขามีอำนาจ อำนาจเขาใหญ่เหลือเกินในประเทศขาดขันเนี่ยประเทศกูมีเนี่ยอำนาจใหญ่มากก็ก็ต้องฝากท่านสสฮะ ทุกพรรคการเมืองนะ ว่าต้องแก้ไขธรรมนูญละแก้ไขซะแล้วก็จับเขาให้มาอยู่ในในกรอบของกฎหมายซะอย่าให้มันใหญ่ ใหญ่คับประเทศขนาดนี้อันนี้ใหญ่มากฮะ คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย <coughs> มีมีข้อผูกพันกับทุกศาลใหญ่กว่าทุกศาลนะง่ายว่าเขาตัดสินอะไรมาเนี่ยทุกอย่างในประเทศนี้ต้องเชื่อเขา ไม่เชื่อไม่ได้เพราะว่ามันมันเขียนกฎหมายไว้อย่างนั้นนะฮะมันต้องต้องสมควรแก้ฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วก็ไปดูเองก็แล้วกันตามข่าวว่าเขาจะตรวจสอบจริยธรรมยังไงนะฮะเขาจะทำยังไงกับกับไอ้ไอ้นายคนเนี้ยไอ้ตุลาการคนเนี้ยนะที่ออกมาพูดมา พูดจาส่อเสียดเหยียดหยามไม่เหมาะสมเนี่ยนะ มันไม่เหมาะสมมากครับ <coughs> ก็ว่าไปครับเราดูตอนต่อไปแล้วกัน ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่ากูมันจะบาปนะครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับ สวัสดีครับ